ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่วิดีโอนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ เป็นวันเป็นวันวาเลนไทน์ครับผม คลิปนี้ผมอยากมาพูดถึง เอ ไอ โมเดลที่ผมใช้ในการเขียนโค้ดอยู่ในตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมใช้อยู่ สอง โมเดลด้วยกันครับเพื่อนๆ นั่นก็คือ ห้าจุดสาม Codex ของ OpenAI ใช่ไหมครับ แล้วก็ Opus สี่จุดหก ของเอ่อ Claude Claude Code หรือว่า Claude Opus สี่จุดหก ของบริษัท Anthropic นะครับ ซึ่งผมว่าในยุคนี้ครับเราปฏิเสธไม่ได้ว่าการใช้ เอ ไอ มาช่วยเขียนโค้ดเนี่ยมันมีประโยชน์นะครับ อันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ แต่สิ่งที่เรามาถกเถียงคุยกันได้เนี่ยก็คือเรื่องของการว่าควรใช้ยังไงให้ได้ประโยชน์ของมันเต็มที่นะครับ ควรทำงานร่วมกับมันยังไง หรือว่าควรผมไม่ควรพูดว่าทำงานร่วมกันมันทำให้ดูเหมือนเป็นคนจริงๆใช่ไหมครับ แต่ว่าเราจะใช้ เอ ไอ ยังไงจัดวางยังไงในการเขียนโค้ดของเราใช่ไหมครับหมายถึงว่าหน้าจอเราครับเราจะจัดวางยังไง เราจะให้มันช่วยเขียนโค้ดยังไงเป็น auto complete หรือเปล่า เป็นการให้มัน gen โค้ดแล้วเราตรวจหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับผมก็ใช้ วี เอส Code ใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมการเขียนโค้ดปกติ แล้วผมก็เอา เอ ไอ สอง อันเนี้ยมาวางซ้ายกับขวาเลยนะครับ มันเกิดขึ้นแบบนั้นตามธรรมชาตินะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจะทำอย่างนั้น แต่ว่าตัวที่อยู่ด้านขวาก็จะเป็น Opus สี่จุดหก Claude Code ใช่ไหมครับ แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็น ห้าจุดสาม Codex นะครับ ซึ่งเท่าที่ผมลองใช้มาอาทิตย์หนึ่งแล้วอะครับ ผมว่า Opus สี่จุดหก เนี่ยดีกว่านะครับ อันนี้คือมุมมุมมองของผมนะครับ ซึ่งแตกต่างจากหลายคนนะครับ เพราะหลายคนแบบชอบ ห้าจุดสาม Codex มาก ๆ ครับผม มันอาจจะเป็นเพราะว่าผมใช้ Opus สี่จุดห้า มาก่อนหน้านี้นะครับ แล้วมันจำ context ได้ค่อนข้างเยอะ พอผมมาใช้ Opus สี่จุดหก เนี่ย มันเลยแบบ คือรู้วิธีการทำงานของผมแล้ว แล้วก็สามารถ gen โค้ดให้ผมได้ตามที่ผมต้องการเกือบจะเป๊ะๆเลยครับ ในขณะที่ตัว ห้าจุดสาม Codex มันเหมือนกับว่ามันอาจจะต้องมาเรียนรู้ใหม่ เพราะผมเพิ่งสมัครรายเดือนของ OpenAI ไปนะครับ เพื่อที่จะลองโมเดลตัวนี้ เพราะเห็นคนพูดถึงกันเยอะมากๆนะครับ ซึ่งมันอาจจะจำ context ไม่ได้ เพราะว่าผมไม่เคยทำงานร่วมกับมันมาก่อน หรือว่าไม่เคยป้อนข้อมูลให้มันมาก่อนนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะเพราะที่มันเป็นเรื่องนั้นนะครับ แต่ว่าปัจจุบันผมก็จะใช้ Opus สี่จุดหก เนี่ยตลอดเลยนะครับสำหรับทุกงานเลยไม่ว่าจะเป็นงาน front end back end ฐานข้อมูล network หรืออะไรก็ตามครับ ผมก็จะใช้ Opus สี่จุดหก ก่อน มีหลายคนบอกว่า Codex หรือว่า ห้าจุดสาม Codex เนี่ยมันดีสำหรับการออกแบบ ยู ไอ นะครับ หน้าตาของเว็บไซต์ แต่ผมก็เท่าที่ผมลองผมคิดว่า Opus สี่จุดหก มันยังดีกว่านะครับ แต่อย่างที่ผมบอกอาจจะเป็นเรื่องของ context ครับผม ปัจจุบันผมก็เลยจะใช้ Opus สี่จุดหก ก่อน แล้วบางทีถ้าสมมติว่ามันเขาเรียกว่าอะไรครับ เกินขีดจำกัดที่ผมใช้ได้แล้ว ผมก็จะย้ายมาใช้ ห้าจุดสาม Codex นะครับ ห้าจุดสาม Codex ผมใช้แก้ปัญหาบางอย่างได้นะครับ อย่างเช่นการให้มันตรวจโค้ด แล้วก็ให้มันหาว่าบั๊กอันนี้เกิดจากอะไรครับ อันนั้นมันก็ทำได้ดีนะครับ แล้วก็การถามตอบอะไรอย่างเงี้ยก็ดีเหมือนกันครับ แล้วก็ Opus สี่จุดหก ผมใช้งานยังไงนะครับ ผมก็จะใช้ Plan Mode ครับ ผมว่าอันเนี้ยมันเป็นตัวเปลี่ยนเกมเลยนะครับ มันทำให้การใช้ เอ ไอ เขียนโค้ดเนี่ยดีขึ้นมาก ๆ เลยครับ ผมก็จะใช้ Plan Mode แล้วก็ร่างแบบแผนก่อนว่าเราจะลงมือทำส่วนไหนบ้างครับ ตัว เอ ไอ เนี่ยมันก็จะ gen มาให้ว่ามันจะทำแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็จะแก้ไฟล์นี้ เหตุผลว่าทำไมถึงแก้อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งผมก็จะเหมือนกับแก้แผนอันนี้ไปเรื่อยๆ จนคิดว่ามันคงที่ระดับหนึ่งแล้วหลังจากนั้นผมก็จะพิมพ์คำสั่งว่าโอเคเริ่มทำงานได้ แล้วมันก็จะ gen โค้ดมาให้นะครับ แต่พอมัน gen โค้ดมาให้แล้ว ผมก็จะตรวจดูโค้ดทุกบรรทัดนะครับ ไม่มีบรรทัดไหนที่จะไม่ผ่านสายตาผมนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกการใช้ เอ ไอ ตอนนี้มันไม่ใช่ว่าเราจะทำเอ่อมันไม่ใช่ว่าเราจะใช้ เอ ไอ gen โค้ดแล้วก็ไม่ดูโค้ดที่ gen มาแล้วก็ส่งงานได้เลยนะครับ มันไม่ใช่ระดับนั้นแน่นอนครับ การเป็นวิศวกรที่ดี เราควรตรวจทุกอย่าง แล้วก็ควรกำกับ เอ ไอ ได้ว่าสิ่งที่มันทำมามันถูกต้องกับสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่า สามารถส่งให้ลูกค้าได้ไหม คนสามารถเข้ามาใช้เป็นพันเป็นหมื่นคนได้ไหมอะไรประมาณนี้ครับ ว่าโค้ดมันอยู่ในระดับมาตรฐานที่ถูกต้องของบริษัทเราหรือเปล่าครับ เราต้องเป็นคนกำหนดส่วนนี้ครับ คอมพิวเตอร์เนี่ยเราให้เขารับผิดชอบงานไม่ได้ครับ เพราะว่ามนุษย์เป็นคนที่จะรับผิดชอบงานนะครับ ซึ่งผมก็จะทำงานแบบนั้นนะครับ มันก็ทำให้ workflow ของผมดีขึ้นมากๆนะครับ สามารถเขียนโค้ดได้เร็วขึ้น จากงานบางงานที่เป็นหลักเดือน ตอนนี้ก็เป็นหลักอาทิตย์ถูกไหมครับ จากหลักอาทิตย์ก็เป็นหลักวัน หลักวันเป็นหลักชั่วโมงอะไรประมาณนี้ครับ ผมเชื่อว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆ ซึ่งผมก็คิดว่าดีอย่างในวิดีโอก่อนหน้านี้ที่ผมเคยบอกไปว่ามันจะช่วยให้คนกลุ่มเล็กๆ สามารถสร้างซอฟต์แวร์ที่ใหญ่ได้ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันก็มีบางอย่างที่พลาดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ครับ อย่างหนึ่งเนี่ยก็คือการ refactor ครับ สมมุติว่าผมบอกให้เออโค้ดชุดนี้เราจะใช้ใน สองสาม จุดนะ ช่วย refactor ให้หน่อย มันก็จะไปหยิบเวอร์ชันที่ผมไม่ต้องการนะมา refactor ให้ครับ แล้วผมก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้ผมก็จะมาแก้กับมือเองครับ เพราะว่าขี้เกียจพิมพ์สั่งหลายรอบอะครับ เหมือนกับว่ามันมีอยู่ สอง ฉบับถูกไหมครับ ที่สามารถนำไป refactor ให้ทุกส่วนนะมาใช้โค้ดชุดนั้นได้ แต่มันไปเลือกโค้ดที่ผมไม่ต้องการให้ใช้อะมาแจกแจงให้ทุกส่วนไปใช้ครับ ขออภัยนะครับ ถ้ามันอธิบายไม่ถูกต้องทั้งหมดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการ scope ข้อมูลของ user ครับ อย่างเช่น สมมุติว่าผู้ใช้งานเนี่ยเขาควรสามารถเข้าถึงได้แค่ข้อมูลตัวเองถูกไหมครับ มันก็ยังจัดการเรื่องนี้ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ มันยังเปิดโอกาสให้สามารถไปเอ่อ อาจจะคล้ายๆใช้วิธีบางอย่างได้เพื่อให้สามารถเข้าดูข้อมูลของผู้ใช้งานคนอื่นครับ ซึ่งเราไม่ต้องการจุดนี้ ผมก็ต้องแก้ส่วนนี้เองกับมือครับ มันก็ยังเป็นเรื่องที่เรายังต้องแก้เองอยู่กับมือนะครับ นั่นแหละครับเพื่อนๆ ข้อสรุปของผมก็คือคิดว่าการใช้ เอ ไอ เขียนโค้ดเนี่ยมันดีแล้วเราก็ควรใช้นะครับ เพราะว่ามันทำให้เรา productive มากขึ้น หมายถึงว่าสามารถทำโค้ดได้คุณภาพสูงแล้วก็เร็วขึ้นนะครับ จากการที่สมัยก่อนเป็นหลายเดือนก็อาจจะเหลือหลักอาทิตย์ได้ครับผม แต่ว่าเราก็ต้องตรวจดูโค้ดทุกบรรทัดเหมือนเดิมครับ หลักๆ คือเราเปลี่ยนจากงานเรามาเป็นการพิมพ์โค้ดเองใช่ไหมครับ มาเป็นการรีวิวแทนครับ ถ้าใครที่รีวิว พี อาร์ อยู่บ่อยๆ ก็คง ทำงานแนวนี้เก่งมากๆเลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาฟังวิดีโอนี้นะครับ ถ้าสงสัยส่วนไหนก็ถามผมได้เช่นเคยนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม